เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ เลี้ยงหอยขมในเข่งนี่ครับ ผมเลี้ยงแบบนี้เลยครับ ผมจะจับหอยตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็มาโยนไว้โยนไว้นะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็เราก็ให้อาหาร เป็นใบมะพร้าวนะครับ กาบมะพร้าวนะครับ นี่ แล้วให้อาหารเสริมด้วยอาหารเม็ดอาหารหมูครับ เขาก็จะอยู่ในนี้นะครับ นี่คือวิธีวิธีการเลี้ยงของผมเนาะ หอยก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็สะอาดนะครับ หอยที่ผมเอามามาจากไหนครับ จับเอาในสระนี้เลย ข้างๆนี้แล้วก็มาปล่อยไว้นะครับ อ่า เวลาเขาโตเขาก็จะอยู่ในนี้ครับ เราไม่ต้องไปเก็บ ในพื้นในดิน ถ้าเราเก็บในพื้นในดิน มันจะเกิดเขาเรียกว่าเขาจะกินดินแล้วก็เกิดความสกปรกนะครับ เราก็กินดินเข้าไป ถ้าเราเอามาขุนมาเลี้ยงแบบนี้ เราก็ไม่ต้องไปล้างอะไรมากมาย เราก็จับมากินเลยนะครับ หอยขมมันบ้าน ใครจะมีหอยขมดีๆ หอยขมกระทรงเกษตรก็ทำแบบนี้ได้ครับ หอยเขาไม่ตุยนะครับ เขาจะอยู่ตรงนี้แบบกินอยู่ในนี้นะครับ นี่เยอะมากครับ สองเข่งตัวนี้นะครับ นี่เลี้ยงหอยในเข่งนะครับ เป็นไอเดียอีกอย่างหนึ่ง ก็ลองไปทำดูครับที่สำคัญนะมีบูธแบบนี้ก็ดีนะครับ ไม่เปียกน้ำโอเคครับ